ตะกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะผมอ่ะผมเห็นอะไรแวบๆนี่โอ้โห ชัดเลยนะผมบอกเลยว่าใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมาก เช่นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลย นอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่เกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี ป้ายแดงสายฟรีของผมนั่นเองหรือว่า ไอ ดี เลมลูกรักนั่นเองนะผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมผมนั่นเองบอกได้เลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะผมอ่ะอีกอย่างหนึ่ง ไอ ดี นี้ผมมีแผนว่าในอนาคตอยากจะดันลีกขึ้นไปถึงประมาณลีก Master นะผมโอ้โหคือแบบเป็นเป้าหมายที่สูงสุดของ ไอ ดี นี้แล้วนะผมเนื่องจากว่าเป็น ไอ ดี สายฟรีด้วยแหละแล้วก็การฟาร์มการอะไรก็อาจจะมีขีดจำกัดนะผมอ่ะแล้วก็วัตถุดิบก็ค่อนข้างที่หายากมากๆผมก็เลยแบบอ่าวางแผนไว้ตรงนี้สักประมาณปีสองปีเลยนะผมอ่ะว่าผมจะพยายามดันให้ขึ้นให้ได้นะผมอ่ะแต่ถ้าแบบดันได้เร็วก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งตัวที่ผมจะปั้นในวันนี้นะผมก็เป็นตัวที่ผมมองว่ายังเก่งอยู่แล้วก็ยังติดเบต้าณปัจจุบันนี้อยู่นะผมบอกเลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้ในเดือนอ่าหลายคนมองว่าไม่ค่อยเก่งผมพอพ้นเดือนมาปุ๊บบอกได้เลยว่ามีการ buff แบบโอ้โห buff เยอะมากๆผมเลยทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ยังใช้งานดีอยู่อ่าสำหรับเรนเจอร์ที่เราจะมาปั้นในวันนี้คือตัวของรีไวนั่นเองผมโอ้โหบอกเลยว่าหัวหน้าหน่วยนะผมรีไวตัวนี้บอกเลยว่ายังเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะผมอีกอย่างหนึ่ง skill ตรงนี้นะผมอ่าหรือว่า skill ของรีไวมันมีการโยนข้ามด้วยโอ้โหบอกเลยว่าเรนเจอร์นี้เป็นตัวแบกทีม ไอ ดี นี้ได้เลยนะผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้ในละกันก็เป็นทางด้านของ In Black M เติมเกมนะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังหาเพจเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมากแนะนำเพจนี้เลยนะผมบอกเลยว่าแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ขายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นแพ็กเกจเสริมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาปั้นตัวของรีไวนั่นเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตไปทำการยัดกบกันเลยนะผมบอกได้ว่ากบตรงนี้ผมได้ในเดือนนี้มาค่อนข้างที่เยอะมากๆก็เป็นกบที่ตัวเกมจงใจแจกด้วยนะผมแล้วก็ตั้งใจแจกด้วยผมแบบโอ้โหดีใจมากๆผมอ่านานๆทีผมจะได้ปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ max อีกอย่างหนึ่ง ไอ ดี นี้ถ้าใครที่ติดตามมานานก็คงจะรู้นะผมว่า ไอ ดี นี้ทีแรกผมเอาไว้ขายนั่นเองแต่ว่า มีคนบอกว่า ไอ ดี นี้โอ้โหขายแพงเกินไปแล้วก็ไม่ซื้อนะผมผมก็เลยแบบตัดสินใจว่าอันไหนๆก็ไหนๆแหละเราก็จับมาเล่นซะเลยนะผมตอนนี้ก็เลยเป็น ไอ ดี แบบจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะผมอ่ะเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่เก่งเลยนะผมอ่ะแล้วก็อ่ะถ้าถามว่าผมจะขาย ไอ ดี ผมไหมผมไม่ขายผมเพราะ ไอ ดี ที่ผมเล่นมาผมค่อนข้างที่ผูกพันมากๆแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่ผมรักมากๆด้วยนะผมอ่ะผมก็อยากจะเล่นแบบหลายๆแนวทางนะผมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี แบบแบบเวลเยอะๆ ไอ ดี ไอ ดี เวลน้อยๆผมก็อยากจะเล่นให้ครอบคลุมเลยนะผมตอนนี้อ่ะไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายฟรีผมก็เล่นมาหมดแล้วนะผมตอนนี้คือผมจะเล่นไปเท่าที่ผมไหวแล้วกันอ่ะถ้าสายฟรี ไอ ดี นี้ไม่รอดอันนี้ก็รอติดตามชมกันได้นะผมเพราะว่า แผนในการปั้น ไอ ดี ของผมตอนนี้ก็มีแบบเยอะมากผมไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่หรือว่าคอนเทนต์อื่นๆผมก็ยังแบบทำให้คนดูแบบเรื่อยๆเลยนะผมบอกเลยว่าไม่มีเบื่อแน่นอนอ่ะเดี๋ยวขอทำการยัดแบบกบกันเลยนะผมอ่ะก็ยัดพวกนี้ไปก่อนโอ้โหนี่ก็แอบเสียดายเหมือนกันผมอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะไป max ตอนไหนผมก็เดี๋ยวก็ขออนุญาตปั้นให้ max เลยละกันนะผมสำหรับตรงนี้ ก็กว่าจะปั้น max ได้ก็โอ้โหกินเวลาไปเยอะเหมือนกันผมสำหรับการปั้นตัวของรีไวตอนนี้ก็ max เป็นเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าต่างทีมกันเลยนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปลองทดสอบกันด้วยอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอสลับเป็นร่าง hyper กันเลยผมไม่รู้ว่าวัตถุดิบผมจะพอไหมโอ้โหผมเพิ่งเอาปลาหมึกยัดไปตะกี้เลยนะผมอ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมก็ใช้ร่าง ultra ไปก่อนก็ได้นะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ไม่เป็นไรนะผมโอ้โหตะกี้ผมลืมดูไปเลยนะผมว่าต้องใช้ปลาหมึกในการสลับด้วยนะผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวของปลาหมึกเดี๋ยวผมก็น่าจะหาได้แหละอ่ะเร็วๆนี้นะผมก็เดี๋ยวลอง มาอ่าน skill กันคร่าวๆกันก่อนว่าตัวของ รีไว ปัจจุบันนี้ค่า status เป็นยังไงบ้างก็ skill โดยรวมยังเป็น skill ที่ใช้งานดีอยู่ไหมผมอ่ะสำหรับ skill ที่หนึ่งของตัวของ รีไว จะเป็นการยกเลิกอมตะของศัตรูสี่วินาทีแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่องของศัตรูสี่วินาทีสร้างความเสียหาย สามพัน ของพลังโจมตีลงในพื้นที่บอกเลยว่า skill นี้เป็นกลุ่ม skill ที่มีการข้ามหนุ่มโอ้โหตอนในเดือนคือโยนแต่กลุ่มหน้าแต่พอพ้นเดือนมาปุ๊บโยนข้ามหลังยิกยิกเลยนะผมสำหรับตัวของ รีไว บอกได้เลยว่าใช้งานดีมากๆยิ่งใช้คู่กับตัวที่มี buff พื้นที่การใช้ทักษะอีกบอกได้เลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่โยนแบบเกือบๆระดับสามได้เลยนะผมสำหรับตรงนี้อ่ะอีกหนึ่ง skill จะเป็นการ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อเนื่อง สิบ วินาทีนั่นเองสำหรับ skill ตรงนี้จะเป็นการ heal ต่อเนื่องแล้วก็มีการ buff เคลื่อนที่กับ buff ใช้ทักษะนั่นเองสำหรับกลุ่ม skill ตรงนี้ถามว่า buff สองจังหวะไหมก็ buff นะผมบางจังหวะก็อาจจะ buff แค่หนึ่งจังหวะเพราะว่าแล้วแต่สถานการณ์เหมือนกันนะผมครับเรนเจอร์ตัวนี้เรนเจอร์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว buff หน้าป้อมได้แต่ว่าอาจจะ อ่าวิ่งออกมาประมาณนึงนะผมอ่ะก็ไม่ไม่ถือว่าเยอะแหละ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มแบบ buff หน้าป้อมได้อยู่เลยสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ส่วนความสามารถไฮไลท์ก็จะเป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนั่นเองสำหรับความสามารถตรงนี้ผมบอกเลยว่ายังใช้กันดีมากๆแล้วก็ยังติด meta ตำนานจนถึงณปัจจุบันนี้เลยนะผมบอกได้ว่าความสามารถตรงนี้โอ้โหเป็นความสามารถที่ติดดีมากๆเลยอีกทั้งเรนเจอร์ตัวนี้สามารถอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวได้ด้วยนะผมสำหรับความสามารถเก้าดาวที่ผมแนะนำก็จะมีต้านไอเทมกับฟื้นพลังนั่นเองสำหรับใครที่ได้ฟื้นพลังอันนี้ไม่ต้องรีเลยอ่าไม่ต้องรีแล้วนะผมเพราะว่าเป็นความสามารถที่ดีอยู่แล้วส่วนความสามารถในการต่อต้านไอเทมอันนี้แล้วแต่เลยนะผมแต่ส่วนตัวผมจะชื่นชอบทางด้านของต่อต้านไอเทมมากกว่าเนื่องจากว่าพอเราโดนไอเทมปุ๊บอ่าเรนเจอร์ตัวนี้ก็อาจจะช่วยทีมได้เล็กน้อยนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันส่วนค่า status ของผมพลังโจมตีกายอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านถือว่าเยอะมากๆพลังชีวิตอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ล้านกันเลยโอ้โหถือว่าสูงมากๆเลยนะผมอ่ะส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยแปดถือว่าเร็วมากๆระยะโจมตีสามร้อยสิบถือว่า ไม่ถือว่าไกลมากแล้วก็ไม่ถือว่าใกล้เกินไปนะผมก็ถือว่าแบบกลางๆแล้วกันก็ถือว่าอ่ะหลบ skill ก็เกือบพ้นแต่ก็ไม่พ้นนะผมครับเจอตรงนี้อ่ะ cooldown skill เป็นกลุ่ม cooldown skill เร็วเลยนะผม cooldown อยู่ที่เจ็ดวินาทีใน skill ที่หนึ่งส่วน skill ที่สองจะเป็น cooldown ปกติเลยอ่าก็ระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ สี่จุดห้า วิก็เป็นร่าง ultra นะผมถ้าเป็นร่าง hyper ก็จะเพิ่มมานิดนึงก็ไม่ถือว่าเยอะส่วนแร่ธาตุบอกเลยว่าใช้น้อยมากๆผมใช้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นั่นเองถ้าใช้ไปร่าง hyper ก็น้อยกว่านี้บอกเลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้คุ้มค่าแก่การปั้นแน่นอนส่วนใครที่อยากจะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ max เป็นตัวแรกของทีมยังไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่าเป็นตัว damage ธาตุไฟแล้วก็เป็นสายว่องไวด้วยตัว damage ธาตุไฟนะผมส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเก่งแต่ถ้าพ้นเดือนมาปุ๊บถือว่าอ่าพ้นมาสักระยะหนึ่งนะผมตัวก็จะเริ่มโดน drop ไปแล้วก็โดน nerf ไปแต่บางตัวที่มีความสามารถดีๆเหมือนตัวของรีวายผมก็อาจจะยังใช้งานได้ดีอยู่เนื่องจากว่าเอามา buff เสริมหรือว่าจะเอามาแบบ combo ความสามารถก็ได้ก็ยังเป็นตัวที่โอเคมากๆอยู่นะผมสำหรับตัวของรีวายเดี๋ยวลองไปทดสอบกันที่โหมด พี วี พี กันเลยว่าตัวของรีวายจะใช้งานดีขนาดไหนผมตอนนี้ผมก็อยู่ลีกที่โอ้โหลีกจมมากๆอยู่ อยู่ที่ลีกเงินสามเลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตาแรกเราจะชนะไหมทีมแรกที่เราเจอก็เป็นทีมที่เป็นทีมผู้เล่นเก่านะผมแต่ว่าป้ายก็ค่อนข้างที่สูงเลยตะกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะผมอ่ะผมเห็นอะไรแวบๆนี่โอ้โห ชัดเลยนะผมบอกเลยว่าคนดูน่าจะรู้ๆกันนะผมครับตรงนี้อ่ะก็ถ้าผมรีเจอผมก็อาจจะแจกแต้มก็ได้ทีมนี้เป็นทีมแบทแมนผมไม่แจกแต้มผมจะตียับเลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทีมแรกเราจะสามารถชนะได้ไหม ทีมที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็น combo ในการหยุดเวลา ห้า วิกับตัวหนืดนั่นเองอ่าตัวที่ผมมองว่าจะเอาออกในอนาคตก็จะเป็นตัวของช้างน้อยแอลลี่ครับผมอ่าเนื่องจากว่าตอนนี้ที่ผมเอามาใช้อ่าก็เพราะว่าเอามาเป็นอ่าค่าแฝงให้กับตัวของเลมนั่นเอง แต่ถ้าผมปั้นอดูบิสมาปุ๊บอ่าผมก็น่าจะเอาตัวของตัวนี้ออกไป เนื่องจากว่าผมต้องการ combo ที่แข็งนะผมแล้วก็จะใช้เรนเจอร์แค่ ห้า ตัวเพียงเท่านั้นเองอ่ะทีมแรกก็ชนะแบบ easy เลยนะผมแล้วก็เลื่อนลีกมาอยู่ที่ลีกเงินสองกันเลยอ่ะตะกี้ก็เห็นได้ชัดนะผมว่าตัวของ ดี วาย ค่อนข้างที่เห็นประสิทธิภาพได้เยอะมาก โอ้โห ทีมนี้ทีมค่อนข้างที่แข็งเลยนะผมสำหรับตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าเราจะสามารถชนะทีมนี้ได้ไหมนะผมเนื่องจากว่าเขามีตัวของ Black อาร์ เอ็กซ์ ด้วยนะผมอ่ะก็เป็นเรนเจอร์ที่เก่ามากๆเลยสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาวัดกันเลยนะผมว่าเราจะสามารถสู้ทีมนี้ได้ไหมอ่ะมีทั้งด้านของเรนเจอร์ตัวเก่าค่อนข้างที่เยอะนะผมเดี๋ยวก็จะรอดูว่าตัวของ รี วาย จะสอยตัวของ Black อาร์ เอ็กซ์ ได้ไหมนะผมเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวของ Black อาร์ เอ็กซ์ เป็นตัวธาตุไม้นั่นเอง ส่วน รี วาย เป็นตัวธาตุไฟเพียงตัวเดียวในทีมของผมผมก็จะเห็นได้ว่าถ้ามันสามารถฆ่าได้ก็ถือว่าโอเคแล้วผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่อ่ะผมก็มองว่าเก่งอยู่นะผมครับตัวของ Black อาร์ เอ็กซ์ นะผมอ่ะถ้าไม่ติดตรงค่า status เก่าเกินไปก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานดีอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะสามารถชนะทีมนี้ได้ไหมบอกได้เลยว่าถ้าผมปั้นตัวของ รี วาย ขึ้นเป็นร่าง hyper โอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมแล้วก็ทีมนี้ก็น่าจะเป็นทีม combo ในฝันของผมเลยนะผมอ่ะก็ชนะมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่ะก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้น ตอนนี้ตัวที่ max ในทีมของผมน่าจะมีประมาณห้าตัวนะผมอ่ะแล้วก็เป็นตัวที่แบบทำ max ฟรีหนึ่งตัวนั่นเองโอ้โหทีมตะกี้หายไปเลยนะผมอ่ะถ้าผมดีเจอก็น่าจะแจกแต้มแหละแต่เจอไหมโอ้โหทีมนี้ก็ โอ้โหก็เป็นโคลาโบเรื่องม็อบไซโคเลยนะผมแล้วก็มีทางด้านของมูลหุ่นรายการด้วยเดี๋ยวผมจะลองทดสอบตัวของรีไวแล้วกันเนื่องจากว่าเกมนี้ก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่อ่ะผมดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะยากแหละเพราะว่า เรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นผมอ่ะโอ้โหถ้าผมไม่ปล่อยตัวเสริมทีมรีไวน่าจะยืนไม่ได้ผมอ่ะผมน่าจะประมาทเกินไปผมทีมนี้ก็ถือว่าเป็น damage ที่โอเคเลยโดยเฉพาะตัวของม็อบแต่พอแบบอ่ะนี่ปล่อยแบบเต็มทีมปุ๊บก็ชนะแบบ easy เลยนะผมครับทีมนี้ทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่รี ไอ ดี มานะผมแล้วก็ยังไม่ได้ผูกกับไลน์ผมก็เลยเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นั่นเองอ่ะก็ชนะมาได้อีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็บอกได้เลยว่าชนะมาแบบรัวๆเลยนะผมตอนนี้ตั้งแต่ปั้นตัวของรีไวมาคือชนะรัวๆเลยแล้วก็มีเกมแบบป้องกันด้วยนะผมที่ชนะอ่ะอีกหนึ่งตาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะสามารถชนะได้ไหมทีมนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูแล้วกันทีมที่เลือกปั้นตัวของอาจารย์เลเกนแม็กเป็นตัวแรกของทีมนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเนื่องจากว่ามีหลายคนสอบถามมาเหมือนกันผมว่าอาจารย์เลเกนปัจจุบันใช้งานเป็นไงผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะผมว่าพ้นเดือนมาแล้วตัวของอาจารย์เลกินเป็นไงก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะผมและอีกอย่างหนึ่งตัวของอาจารย์เลกินผมไม่ค่อยแนะนำให้ปั้น max เป็นตัวแรกสักเท่าไหร่เนื่องจากว่า damage ก็ไม่ถือว่ารุนแรงแล้วก็อีกทั้งเรนเจอร์ก็ไม่ถือว่าเป็นตัวที่เก่งขนาดนั้นผม combo ความสามารถก็ถือว่าใช้งานดีแหละแต่ว่าความสามารถตรงนี้มันเป็นกลุ่มที่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะผมเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่เพิ่งมาใหม่นั่นเองยังไม่ค่อยติด meta แล้วก็ยังไม่มี combo ที่ตายตัวนะผมเขาก็เลย ยังไม่ใช้กันนั่นเองอ่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างส่วนตัวของม็อบปัจจุบันยังปั้น max ได้นะผมอ่ะเพราะว่าผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไปเหมือนกันตัวนั้นบอกเลยว่าปัจจุบันใช้งานดีมากๆผมแล้วก็ยังเป็นตัวที่ผมมองว่าใช้งานระยะยาวได้ดีมากๆเหมือนกัน รอบนี้ก็ชนะมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอ่ะก็แบบโอ้โหชนะบัตรติดต่อกันแบบนี้เลยนะผมโอ้โหเป็นอะไรดีมากๆสำหรับตัวของรีไวก็ประมาณนี้ละกันผมสำหรับการรีวิวในรอบนี้ โดยรวมแล้วผมมองว่าเรนเจอร์ตัวนี้ยังสามารถปั้น max ได้อยู่ผมสำหรับทีมที่ไม่ค่อยมีตัว damage จริงๆย้ำว่าไม่มีจริงๆเลยผมอ่ะตัวนี้ก็สามารถปั้นมาได้แหละเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง combo ความสามารถก็ยังเป็น combo ที่ใช้งานดีแล้วก็เรนเจอร์ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเรนเจอร์ที่มีความสามารถแฝงนิดนิดหน่อยๆผมก็ไม่ได้แฝงเยอะเหมือนกับโคลโบโอเวอร์ลอดกับโคลโบของแอมิเลียหรือว่าอีลีซีโร่นั่นเองอ่ะก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็เป็นกลุ่มที่มี buff ที่ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็มันก็มี bug เหมือนกันผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นรีไวหรือว่าตัวของเอเลนก็มี bug เหมือนกันอ่ะตัวของรีไวก็จะโยนข้ามลึกมากๆผมบอกเลยว่าบางทีนี่โยนแบบแผงหลังหายหมดเลยผมอ่ะส่วนตัวของเอเลนคือมี bug ข้ามไปตีป้อมนั่นเองผมก็เลยทำให้โคลโบรอบนี้เก่งนั่นเองยิ่งใช้คู่กันยิ่งเก่งผมความสามารถก็ติดดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเป็น Impact M เติมเกมเลยนะผมบอกได้เลยว่าแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ขายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นแพ็คอื่นๆในเกม LINE Rangers ผมบอกได้เลยว่าได้รับส่วนส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต ไอ ดี ป้ายแดงประมาณนี้กันเพราะว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าผมเป็นสายเติมไหมสำหรับ ไอ ดี เล็กๆน้อยๆพวกนี้ผมบอกได้เลยว่าสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถย้อนหลังไปดูกันได้ผมตั้งแต่ปั้น ไอ ดี ได้เลยผมก็ปั้น ไอ ดี นี้มาประมาณแปดเดือนได้แล้วผม แปดเก้า เดือนได้แล้วสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าปั้นไม่นานผมอ่ะทีมก็เริ่มแข็งแกร่งแล้วถึงแม้ว่าจะหาวัตถุดิบค่อนข้างที่ยากแต่ผมก็ตั้งใจเล่นเหมือนกันนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ